ไหนคะคนสวย เอาอะไรมาโชว์พ่อคะ หืม ไหน คืออะไร คืออะไร กระดาษอะไรคะ กระดาษสิ่งนี้คือ
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรล่ะ โอ้ ตัวเองได้อะไรมาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ตัวเองไปทำอะไรมาคะ
ไม่รู้
โอ้ยงั้นคืนครูไปเถอะค่ะ
ไม่รู้
คืน teacher ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม้าคืน teacher เลยนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไลน์บอก teacher ให้นะคะ ว่าหนูไม่รู้ค่ะว่าหนูทำอะไรมา
คืนไม่ได้
ทำไมล่ะ ก็หนูไม่รู้นี่ว่าหนูทำอะไรมา
มันสวยหนูชอบนางเงือก
ฮะ
มันชอบนางเงือก
หนูชอบนางเงือก เกี่ยวอะไรกับนางเงือกหืม ไหนมาดูดีๆซิได้อะไรมา หืม ไหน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 ดีๆ ว้าว